วันนี้เราสิพาทุกคนมาเบิงกงานเกียมบุญเนาะบุญกองเข่าไงอยู่บ้านต้องเห็นบ้านเท่านี่แหละเนาะวตัวออเดียวพันอ อุ่่นครับสวัสดีทุกคนวันนี้มาเจอกับ um, ช่องอารันเอ็มทีอะวันนี้เอาสิพาทุกคนมาเบิ่งานเกียมบุญเนาะบุญกองเข่าไงอยู่บ้านต้องเห็นต้านท่านี่แหละเนาะแล้วก็มีอ่ะ แน้พิเศษนิดนึงก็คือแบบว่างานนี้จะมีรถทีมงานรถวิบากของอ้าวเฮาเนาะทีมงานนั่นเสียอุ้ยน้องพอฮะแหละมาขี่รถวิบากมาแจมมาจอยมาอันเพื่อแบบมาอินเตอร์เทนในบ้านเเนาะออตอนนี้ห้องก็อยู่สถานที่แล้วทุกคนเนาะเด็กกำลังเคลียร์อยู่ทางหลัยเลือบตาตอนนี้กำลังถอกดินเห็ดโนนรถวิบากแล้วทุกคนเนาะ ผม้ยักโดดนี่คือทาง๋ยวเฉโดดโนนหลับขอบดิดจิมงานทีไปเห็ดน,น้องเขาเลยนักกอนตอนนี้กำลังปรับหนาโนนเพอมันไกลพอจันโดดพัวหอด สายไฟว๊าสายไฟสาไฟไฟเอามาเติมอีกสองรถตอนทีเวิรหกรถชิพอสุดท้ายบ่กพอเนาะกลายเป็นแปดรถเพิ่มสองเพิ่มโน่นนี่เฮตานนู้นมันจอมเข้ากันอีกเนาะเพราะว่าเขายัางไร ทีมงานวิบากในบ้านเนี่ยกะขี่น้ำเนาะขี่มันมวลน้ำกันเนาะรื้อแรงเขาจิพาทุกคนมาเบิ้งเนาะว่าง,งานมียังเน่เนาะระบบเขากาลัง,ง,ลางชีลงเนาะเด็กถัดประธานเขาอบอกเปิดเตอาไม้ให้เปิดมาเบิ้งโน้นไปออกให้เราปั๊บ นอันนี้แม่นโน่นนั่นโน่นโน่นส่งเนาะทุกคนเนาะโน่นส่งมันต้องเซิร์ฟปั๊บเซิร์ฟก็ดีเนาะแต่ตัวนั้นเป็นโน่นทับเนาะพ่วงสิบไปแมสก็ไมดสิบห้าสิบหกแมสก์หมดใกล้พุ่เนาะทุกคนเนาะแนวเฮ็นโน่เมันก็บปิตยานแล้วก็เลยไปหินมันใกล้เข่าตับระทายดีขึ้นสมองทุกคนเด็ดนังก็ะเซิบโบโบร์บวงะเซิร์บวงเอาวงยังเนาะตามเบิ่งแรง

คนบ่เคยเห็นนอนมาเห็นนอนทุกคนมันก็สิ่งอย,ายนะ่างแล้วนึงอ๋อฮะไม่ได้แดกคุณหรอก Được vừa phạt thang nó Ủa thằng phạt thang kẹp chếp tố Này. Đổ thứng được một thứng Đổ bà nà nôn chứ bố thứng này nhập nó được của nó Nhấp, hay con nôn mà cái thì เสียงกึกะถึงเราหนึ่งเด้เดเอ,อดดทุกคนเด้อเอากระพัวไปโดดนนะมันนะเพราะว่าเอากับไดปสอบมาโดนล่ะมีแต่ขี่ลิงขี่มอนเชีอแล้วเบิร์นลิงเท่านี้แหละอ่าในทีมงานคนละโดดนนกเนาะบอกเครื่องเซฟตี้อุปก,กรณ์เท่าไงต้องบาได้ครบ ส่งให้ทีมงานถ้าเกิดฮะยวมาเบิร์กนะทุกคนเนาะความส่คมากหนา้าตาแบบใดเออ A few moments later นี่คือรถที่สองนะทุกคน ย่างไปเองขอบ18บแกับพี่นนหนุ่มครับให้หลุดพะมือเาะนเาะนก็เล้เาว่เนาะอืมไม่ลใกล้เขาก่าเนาะอือื้ออ้ออือืออือ

เดี๋ยวเห็ดโนนส่งนะทุกคนเนาะเห็ดโนนส่งให้มันชุกชงเนาะเผื่อให้มันโดดถึงโนนรับเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เรากะยับมาได้หลายเติบแล้วเนาะน่าจะเถิงตัวไปเนี่ย ต้องให้คนที่ชำนาญเนาะโดดก่อนได like. ้กานพรผะแบบเขาจะเห็นลอยๆขึ <sucks> ้นมาได้ทุกคนเนาะอันนี้เป็นนาดาเจ้าเมืองเนะคนขอมา ก็จะให้มีแบบว่าซูงอะไรเลยก็จะให้มีความแบบว่าเ e นเตอร์เทนนะเอนเตอร์เทนให้คนมาเลาะมาเที่ยวมาชมสถา,า,นะานที่งานกับอยู่นะี่เนาะทุกคนเนาะหัวเห็นบอกคือสถานที่งานเนาะเดี๋ยวมือแรงเขาจะมาถ่ายทุกคนะบ่งดีเนาะบนกองเขาใหญ่ามาซา 2,000 years later. อ่าทุกคนถือว่านูนเฮาก็สําเร็จละสําเร็จสําเร็จนาทีนี้ก็คือแบบว่าสําเร็จมือเฮานะแต่ว่าให้เจ้าของภูชิมาคีไปละมาเบิ่งเอาตัวจริงเนะาะบ่มักกัดตัดหัวนอนลงเนาะเพราะมันจะสูงมันสูงนี่มันขึ้นสูงปัดโนนหปัดต่ําเนาะก็ะต้องอาศัยแบบแลน่นยาวเอา เราก็เสีโดดปะมิติขีขึ้นแล้วขี่ลงมก็อพอเลยเนาะ,ะกลับบ้านกับทุกคนเดี๋ยวแมลงเขาจะมาถ่ายทุกคนเบิ่งบรรยากาศเขาเปิดไฟในงานเนาะยี่สิยี่สวหน่อยต้องน้ำมาระวังอ่ะทุกคนตัดภาพมากลางคืนตอนนี้เนาะอ่ะระบงไก่จัดแล้วเนาะแต่บูงยังบู้เป็นวงยังวะเขายังบุกขึ้นไประบงเนาะและ้วก็เอาวัชพาทุกคนมาเบิ่งกัน สถานที่ที่เพิ่นจัดแปลว่าเป็นกองเฟืองอะไรก็มีไฟยิ่งหยับยิ่งหนะฮะเปิดปิดแหละเขามาขับพดเนาะกินข่าวขับแต่ว่าตอนนี้ก็บห่านพอทุกคนไปเบิ่งก้างห่านยังนี่นแหละเนาะกลางคืนไฟแสงสีเด้เออตามประสายบ้านเฮาเนาะปะ่ะเด้อันนี้ก็โน่นเฮาเนาะพูดตื้อๆอย่าผ่านนั้นขี่โดดโน่นก็นจกบะบานนึ่งที่เป็นบนฝั่งรถ เขื่องยังลงโบรายน้ำอื่นน่ะจะมาลงอีกเยอะเจ้พี่อานน้ำลินมอลินลินลนันฮะยี่โมเลยเดือดจัดน้องบริณยหลายปีแลวชิบประวอีกจ้บริณยนในเขืออ่ะ รีดบอสรีดเพียงเดียวแล้วม,ม,มีประมาณนี้นะทุกคนเนาะมางพวกเดี๋ยวอื่นเขาก็จจะมีอ่าจจะมีทางข้านมาอีกนะทุกคนเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปนะเบิ่งบอนนั้นเขาจีจัดเนาะมืดๆจะพาทุกคนไปเบ,นบนิ่งก่อนนี่ไงทุกคนนี่คือประตูโของเนาะประตูโของฟืองเ อันุสวัลลีถาดประธานกิสว,วาลว่าซะ่งอะปอดงานกับพ่อมาณนี้ยนะทุกคนเนาะเดี๋ยว่อกี้มีไฟเนาะแต่เขาปิดเดี๋ยวพวกอื่นพลัร้านจังฉิบหายทุกคนเมืนะ่อกี้เนาะวันนี้เราขอตัวกลับก่อนนะวันที่ฮกทุกคนรอง,งานเนะาะไปกลับบ้าน